ในวันที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของระบบอัตโนมัติ การนำเครื่องจักรอัตโนมัติเข้ามาในกระบวนการผลิตไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นที่อุตสาหกรรมทั่วโลกให้ความสำคัญ เพราะมันคือกุญแจสู่การเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน ยกระดับความแม่นยำในการผลิต ช่วยสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจ บริษัทสยามอินทิเกรชั่นซิสเต็มจำกัด SISTOMAT เราคือผู้นำด้านการออกแบบและพัฒนาระบบโรงงานอัตโนมัติแบบครบวงจร ที่ได้รับการยอมรับจากผู้ผลิตชั้นนำทั่วโลกมากกว่า 20 ปี นับตั้งแต่ปีค.ศ. 2002 ปัจจุบันบริษัทมีพนักงานกว่า 80 คน เราส่งมอบงานให้ลูกค้ามากกว่า 100 โปรเจกต์ในแต่ละปี SISTOMAT พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตอย่างยั่งยืน SISTOMAT เราเชี่ยวชาญในการออกแบบและพัฒนาระบบโรงงานอัตโนมัติแบบครบวงจร ที่ครอบคลุมตั้งแต่การผลิต การบรรจุหีบห่อไปจนถึงการทดสอบคุณภาพสินค้า โดยการผสมผสานความรู้ด้านวิศวกรรมเครื่องกลและระบบไฟฟ้า เพื่อสร้างนวัตกรรมระบบอัตโนมัติที่แม่นยำ พร้อมออกแบบโซลูชันระบบอัตโนมัติที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของลูกค้าในหลากหลายอุตสาหกรรม อาทิเช่น กลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ กลุ่มอาหารและด้านการแพทย์ ที่ SISTOMAT เราให้ความสำคัญในการดำเนินงาน ทั้งในเรื่องของคุณภาพ และความพึงพอใจของคู่ค้าในทุกจุด ตั้งแต่กระบวนการออกแบบ การผลิต การตรวจสอบ ไปจนถึงบริการหลังการขาย โดยในปัจจุบันบริษัทมีบริการประเภทต่างๆ เช่น Automatic Assembly Line Machine Robot Pick and Place Assembly Palletizer Electronic Functional Test Fixture Wave Pallet Jig บริการ coding Robot Programming ทั้ง PC Based PLC ระบบ Machine Vision และ Inspection
โดยในอนาคตเราจะยังคงยึดมั่นและมุ่งมั่นในการพัฒนาบุคลากร และสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อส่งมอบคุณภาพ ความเชี่ยวชาญ และนวัตกรรม ผ่านโซลูชันระบบอัตโนมัติแบบครบวงจร ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อขับเคลื่อนทุกความสำเร็จอย่างยั่งยืน
SISTOMAT Innovative Complete Automation System for Future Success.